เนื่องด้วยเราคิดการใหญ่ทุกคน โรงงานก็เลยเรียกครูค่ะไปคุยวันนี้แล้วก็ไปดูการตรวจนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะไปตรวจอะไรรู้ไหมคะทุกคน ไปตรวจนพเก้าจะมีโรงผลิตชานพเก้าเป็นของตัวเองหนึ่งโรงกรี๊ดค่ะทุกคนคือโรงผลิตโรงนั้นเป็นของนพเก้าแบรนด์เดียวเอ้ากรี๊ดนะคะขนคิงลุกนะคะเป็นข่าวดีที่มหัศจรรย์มากทุกคนค่ะอีฉันก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เขาต้องการให้โรงนั้นเป็นโรงออร์แกนิกเป็นโรงผลิตชานพเก้าออร์แกนิกซึ่งให้คนที่ไปตรวจสอบหน่วยงานไปตรวจสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมาตรฐานของนพเก้าเลยคือแม่เจ้าอีฉันฟินมากนะคะ ไม่ไปได้ไงต้องไปถูกต้องไหมคะเหนื่อยแค่ไหนก็ไปนะเมื่อคืนก็อย่างที่บอกค่ะกว่าจะได้หลับได้นอนประมาณตีหนึ่งตีสองตีห้าตื่นเพราะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิอีฉันไม่เคยละเลยนะคะตื่นตีห้าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะปึ๊บ คือต้องทำให้จบ1ชั่วโมงครึ่งประมาณ1 ถึง 1ชั่วโมงครึ่งนะคะต้องเอาให้จบ เพราะว่าตั้งแต่โอ้โหจริงจังสวด2เวลาเนาะเช้ากับก่อนนอนข่าวดีรัวมากทุกคน เชื่อครูเหอะใครที่ยังแค่อยากเริ่มอยากมีข่าวดีลองไปสวดมนต์สักวันละ1บท2บทดูเชื่อครูนะแล้ววันหนึ่งนะเมื่อคุณน่ะ คือคนที่ใช่จักรวาลเลือกคุณคุณจะเริ่มอยากสวดเพิ่มทีละบทอยากนั่งสมาธิอยากอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วครูจะบอกให้นะครูเป็นคนโชคดีมากเจ้าของโรงงานเป็นคนสายบุญนับถือองค์เทพนับถือปู่ชีวกโกมารภัจจ์มากมากถึงมากที่สุดแล้วเจ้าของโรงงานเป็นคุณหมอที่จบหมอนะคะทุกคนมีคลินิกใหญ่โตบึ้มบึ้มบึ้มเป็นของตัวเองมีคุณหมอที่ตรวจจริงอยู่ที่คลินิกนะคะมีคุณหมอเป็นหมอเจ้าของโรงงานเป็นหมอมีคลินิกเองมีคุณหมอประจำเองมี เภสัชกรเป็นของตัวเอง สามารถจำหน่ายยาจำหน่ายอะไรได้หมดเลยทุกคนกรี๊ด ฟินมาก คือทุกคน มีแต่ข่าวดีแล้วทำไมถึงบอกว่าหายโกรธครูเถอะเพราะที่มันช้าทุกคนจริงๆอ่ะเขาจะทยอยส่งให้เราตั้งแต่วันนี้จันทร์อังคารพุธป่ะไม่เกินวันศุกร์ทุกคนจะได้ครบนะคะเขาต้องทยอยส่งเพราะว่าตอนนี้ค่ะทุกคนมันอยู่ในช่วงก้ำกึ่งระหว่างโรงงานกำลังจะแยกนพเก้าไปผลิตเป็นลายเดียวไปเลยเป็นโรงใหญ่เลยโรงเดียวเวลาครูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้อยู่ที่โรงผลิตโรงนั้นเลยก็คือเป็นของนพเก้าเป็นมาตรฐานขึ้นของนพเก้าเลยนะ